สวัสดีครับผม
ว่ายกว่า
<laughs> ไปพ้อง <laughs> วันนี้ครับผมพี่จำตอนเด็กๆได้ไหม
อ่า
ช่อง9การ์ตูน
พอจำได้นะต่อยซัมเบ้
แล้วไอคอนคู่ของเด็กยุคช่อง9การ์ตูนเนี่ยตอนเช้า8โมงถึง10โมงเนี่ยจะเป็นน้าต่อยแซมเบ้
อืม ใช่
แล้วเขาจะเป็นไอคอนเลยคือแบบว่าไอ้เจ๊แค่เรื่องไหนไม่มีน้าต่อยนี่แม่งเศร้าเลยนะเว้ย
คือเสียงมันจะไม่คุ้นละเสียงมันจะไม่คุ้นหู
ใช่เสียงไม่คุ้นแล้วเด็กแม่งจะไม่ดูอย่างนี้เลยนะเพราะว่าเราผูกพันกับเสียงแกอย่างเรื่องพวกโดเรมอน
อืม
เรื่องดราก้อนบอลแซดอย่างเงี้ย
อะไรพวกนั้นอะ
เสียงแกหมดนะโหดมากโหดมากแล้วก็เหมือนนักพากย์การ์ตูนรุ่นหลังๆอ่ะก็อาจจะมีแกเป็นไอดอลเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเหมือนเจออยู่คนนึงวันนั้นเนี่ยไปนั่งเด็กแล้วแกนั่งอยู่นี่ร้านลาบอ่ะ <laughs> เหมือนแกไปนั่งเมาอยู่อ่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โหกินก้อยกับเบียร์ <laughs> นั่งเมาแล้วเสียงแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมเสียงแม่งคุ้นวะแต่เมาเลยนะเราก็เลยหันไปเฮ้ยแล้วแกทักเราพอดีแกบอกแกดูเราเฮ้ยทำไมพี่เสียงคุ้นจังมึงเคยดูการ์ตูนเปล่าเรื่องอะไรอะพี่วันพืชโอ้โห
ทำ ทำไม เสียงแม่งคุ้นเนอะ วันพีช โห ไอ้เหี้ยเอาให้วัวกินเลย
โอ้เตรียมมาจากบ้านเลย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูไหมเราอยากรู้เหมือนกันว่าเสียงวันพีชคุณเดี๋ยวนี้วันพีชอ่ะคือผมไม่ได้ดูแล้วแต่แค่รู้ว่าแม่งมีอิทธิพลมาก
อืม
ต่อโลกเลยนะแล้วในไทยเนี่ยเสียงวันพีชแม่งจะมีอยู่แค่คนเดียวแล้วเปลี่ยนไม่ได้ด้วยพอเปลี่ยนปุ๊บดราม่าเลยต้องเป็นคนนี้เท่านั้น
ผมรู้ชื่อไง
ใครอ่ะ
พี่จูนแสงโสม
ไม่รู้ได้ไงก็มึงไปคุยเขา <laughs> จูนสังโสมจูริโอ
ใช่ก็กูเป็นคนนัดเขาเอง อ่า
จูนอัตนูน <laughs> คือเขากินตั้งแต่อัตนูนนะ <laughs> เฮ้ยมันดีว่ะเฮียเพราะว่าเดี๋ยวพอเจอเขาเดี๋ยวพูดไม่ทันเขาไง
อยากรู้วิธีการทำงานกันนะ
ใช่อยากรู้วิธีการทำงานให้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมอ่ะให้เขาแนะนำก่อนว่าเฮ้ยการพากย์มันต้องเป็นแบบไหนวะหรือว่าทำไมพี่ถึงได้เป็นเสียงนี้อะอะไรอย่างเงี้ย
ภาค อืม น่า เออ
นี่ใส่เสื้อช่องด้วยใส่เสื้อช่องด้วยเนี่ย
ใส่เสื้อเลยเสื้อช่อง แต่เสื้อฟรีด้วยให้ไปวันนั้น
ใช่สัตว์เสื้อฟรี
เปิดเหล้าเหรอพี่นี่
เปิดน้ำอย่างอื่น
อ๋อ <laughs> นึกว่าพากไปแล้วแบบใส่ไปด้วย เสียงคุณนะคุณมาด่าผมผ่านช่องคุณตายนะ
ใครตาย
คุณโดนนะคุณโดนนะ
ก็มาสิครับ
นี่
ก็มาไม่เป็นไร
พี่ยืดแขนได้ไหมยืดแขน
ยืดต่อยด้ามมึง
<laughs> นี่อันนี้พี่จูนพี่สวัสดีน้องๆเลยดิ
กราบสวัสดี ขอให้เจริญเจริญพวกมึงกูไปทำงานแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วปล่อยกูไว้ทิ้งเงี้ย
เกม
<laughs> คือทิ้งงี้เลยอ่ะโอ้เขาพากกันในนี้เลยพี่
เฮียนี่มันห้องน้ำอ่ะ
เชี่ยพี่ดูไมค์เลยเฮ้ยพี่
ไหนลองซ้อมภาคดิซ้อมภาค
Today's gonna be the day <laughs> ไม่
เอาอันนี้เบต้า58เบต้า 58
ใช่ อันนี้ไว้เจาะกระเดื่องนะ หรือไม่มันเป็นอย่างนี้พี่มันเป็นห้องอัดได้ด้วยอันนี้จะเป็น headroom
อ๋อไม่รวมรับรวมรับรวมรับรวม
ไมค์รวมแต่ว่าอันเนี้ยคุณเคยเห็นไมค์วินเทจป่ะล่ะ
อ่า
ที่แบบ
เย้เย้
แต่อันเนี้ยพี่จูเขาจะไว้พากย์ตัวพวกตัวร้าย
อืมมันคือมันจะเสียงแตกเสียงใหญ่เสียงใหญ่
เวลาอยู่ในถ้ำใช่เวลาอยู่ในถ้ำอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนแบบเวลาน้ำตก
อ่า แล้วเสียงน้ำมาใช่
ใช่ป่ะเสียงน้ำมาก็หลับเอาไว้ไปเรื่อยๆยังไม่เข้าห้องเขาอีก <laughs> ต้องขอบคุณพี่จูนและทีมงานนะ exclusive มากที่ให้เราเข้ามาดูเนี่ยเราอาจจะเบาๆก่อน
ขอวันเดอร์ไรบุ๊กเลยแล้วก็
รบกวนหน่อยพี่
ครับได้เลยครับ
ตรงนี้เลย
ท่าทางย่ำแย่เลยนะ
อันนี้ผมใช้เสียงได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
อันนี้พากย์สดอยู่เหรอพี่
รีบหนีไปแล้วครับ
อ๋อเนี่ย
อะไรของแกแกเองก็เกะกะเหมือนกัน
แกพากอยู่ห้องนู้น
อ๋อ นี่ครับเส้นเสียงพี่จูนกำลังวิ่ง
อุ้ย อะไรนะนี่แกมองเห็นฉันด้วยเหรอเนี่ย
ตรงนี้ เห็นไหม
อุ้ย อะไรนะ
ฉันน่ะหูดี
เฮ้ย
นี่
กล้าโลกุสสุดยอดของฉันซะ
ไอ้เสียงหล่อสัตว์อะเดี๋ยวให้พี่เขาทำงานแป๊บนึง
ได้
มันจะดูด้วยแหละ
ไก่แค่ไฟแค่นี้ได้แค่นี้สินะ Wonder Combo ใช้พลังกายและใจของนักดาบจนถึงขีดสุดวิ่งไปไหนวิ่งไหนวิ่งไหนวิ่งไหนอีนี่นิ่งอยู่แล้วไม่ใช่เวลามามัวสบายใจนะถ้าเขตแดนที่คุ้มครองฐานหมดฤทธิ์รู้ใช่ไหมว่าจะเป็นยังไง เปลี่ยน
เฮ้ยเพลินนะพี่
เพื่อนนะ
ก็ยืนดูเพลินเลย
เอาวันพีชป่ะหรือจะดูวันพีช
ดูเลยพี่วันพีช
เอาหน่อยไหมเอา
signature พี่อ่ะไม่ดูได้ไง
ก็เฮียเขาพากไปแล้วไงมันพากไปแล้วมึงมามึงงาช้างอ่ะ
ขออีกหน่อย
คือจริงๆอ่ะถ้าพูดตรงนะไอ้วันพีชเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนี่ยพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้เฮียหนทางแม่งจะต้องลำบากเดือดร้อนขนาดไหนแม่งขรุขระขนาดไหนอ่ะเพราะว่าเสียงมันกับเสียงเรามันต้องดัดตลอดเวลาเฮียแม่งเหนื่อยแต่
อ๋ออันนั้นคือเสียงดัดใช่ไหมพี่ผมนึกว่าแบบ
ดัดต้องดัดดิเราต้องดัดดิคือเสียงจริงของพี่จะเป็นอย่างนี้ไงใช่ไหม
อืม
แต่พอเป็นวันพีซหรือว่าเป็นลูฟี่มันก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งอ่ะซึ่งคือถ้าเราพากย์มันเยอะๆหลายๆตอนต่อวันเนี่ยมันสาหัส
คอพังคอพัง
สาหัสสาหัสอ่ะมา <coughs> เข้าแม่งเลย เฮ้ยเจ้าลูกโป่งถ้าเกิดฉันอัดแกให้ปลิวได้แกจะปล่อยพวกฉันไปใช่ไหม <laughs> ตอนอยู่หรือตายศึกซูโม่อินเฟอร์โนของควีนมัดปืนยางยืดเจ็ตแกตลิง แม้แต่ไม้ตายก็แรงขึ้นด้วยวันพีซตอนต่อไปกิวคิมารุศึกตัดสินของโซโลบนสะพานโออิฮางิฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย จบ
เอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
อ้าวเสร็จดิไอสัตว์เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จครับคุณอีฟครับพอฮะพอไม่มันจริงไม่เสร็จหรอกมันยังมีอีกแต่ว่าคือเวลาเรามีจำกัดเพราะว่าห้องเนี่ยเขาต้องใช้มีคนมาต่อ
เฮ้ย อ๋อเหรอครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเวลาอยู่ประมาณหนึ่งที่ให้เก็บงานให้ได้อยู่ในประมาณหนึ่งซึ่งยังเหลืออยู่ยังเหลือที่ต้องเก็บ
อื ม อันนี้คือหมายถึงว่าพี่จูนเนี่ยจะได้วิดีโอมาภาพเป็นญี่ปุ่นแล้วเขาแปลมาให้แล้วใช่ป่ะ
ก็มี ใช่มีบท
อ๋อ บางทีก็แบบว่าสุยเองมีไหม
สุยเองคืออะไร
ไม่ได้
ไม่ได้ดิจะบ้าเหรอสุยได้ไงมันสุยไม่ได้ดิ
มันอาจจะแบบสุยได้แค่ตอนเออเออโอ้
ไอ้ตรงนั้นอะพอไหวหรือบางคำที่เราอาจจะรู้บ้างเล็กๆน้อยๆหลังจากประสบการณ์ที่เราพากย์มาค่อนข้างนานอะไรประมาณนี้
อืม นี่
ขิงเลยคุย
<laughs> เจอเก่าเจอ
ขิงเลยไอ้สัตว์ขิงเฉยไอ้เหี้ย
เมื่อ กี้ตอนที่ผมนั่งอยู่ห้อง control อะโหแม่งเพลินมากเลยอะแม่งเหมือนแบบฟินอะ
แล้วมาคิดดูคุณนั่งอยู่เนี่ยฟินกว่าอีก
เฮีย คิดดูดิถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้วันพีซเนี่ยมันเคยมีสักครั้งไหมที่ไม่ใช่เสียงพี่อะ
มีเริ่มต้นมาไม่ใช่เสียงพี่นะ
เอาเหรอ
จริงเขามีเสียงนี้มา2 คนละเป็นรุ่นใหญ่ๆรุ่นใหญ่เป็นพี่ๆรุ่นใหญ่ครับ
เหรอ อ๋อ ครับ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห กลัวกลัว
ขนาดนี้
<laughs> เดี๋ยว <chuckles> ข้ามหน้าข้ามตา <laughs> แต่ว่าผมอ่ะจะชินกับเสียงพี่มากกว่า
กูก็มีกลัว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  ใช่เพราะว่ามันกินระยะเวลามาประมาณเกือบ20
ใช่ไหม
ปีหลังที่ผ่านมา
หรอ
ใช่
20 ปีแล้วเหรอพี่
เราพากย์เรื่องนี้มาน่าจะประมาณ 16-17 ปีแล้วล่ะมั้งถ้าเป็นในไทยนะเพราะว่าเราเริ่มพากย์หลังจากเขา on air ไปแล้วประมาณ 2-3 ปีได้นะ
อื
ประมาณนี้นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
ม อืมแล้วใครไปเห็นเสียงพี่อะว่าน่าจะเหมาะกับวันพีซว่ะอะไรเงี้ย
ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีทีมใช่ไหมเป็นทีมเลยไม่ได้แบบเรียกคนนู้นทีมาคนนี้ทีอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะ เป็นทีมถ้านึกภาพออกก็เหมือนพี่ๆพันธมิตรอะไรเงี้ยเนาะ
ก็เหมือนมึงมีกลุ่มคนอยู่ประมาณ 6-7 คน8 คน9
อ่าอ่า
คนอะไรเงี้ยมึงก็ต้องใช้ใครก็ได้ในไอ้9คนเนี้ยไอ้เหี้ยมันต้องหวยลงใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างงี้
อ่า อ๋อแต่ว่าทุกคนจะเป็นนักพากย์อยู่แล้วถูกป่ะ
แล้วหวยมาลงกู ใช่เป็นนักพากย์หมด
อืม
ทุกคนเป็นนักพากย์อาชีพหมดหวยมันมาลงที่พี่วันนั้นพี่ก็บอกว่าพี่เปียกครับพี่เปียกคือหัวหน้าทีมนี้
อ๋อครับ
พี่เปียกครับมันได้พี่มันญี่ปุ่นเขาใช้ผู้หญิงนะ
อืม
มันจะไหวพี่แล้วเสียงมันแหลมมากเรารู้คือเส้นทางของความลำบากลำบนแล้วถ้าเป็นกูเนี่ย
คือยังไงนะพี่เขาจะใช้ผู้หญิงหมายถึงว่าตัวพระเอกก็ใช้ผู้หญิง
ใช่ใช่เนี่ยใน sound เนี่ยมึงก็ได้ยินอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้นั่งอยู่ในห้อง control มันได้ยินเสียง sound ญี่ปุ่นใช่ไหม
อ่า
ได้ยิน
นั่นเป็น sound ผู้หญิงนะ
อ้าวเหรอครับ
เขาใช้ผู้หญิงพากย์นะญี่ปุ่นอ่ะ
อ้าวเหรอ
มันถึงได้แหลมเปียบไปถึงขนาดนั้นไงใช่ไหม
อ๋อมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาอีกเนอะที่เขาใช้ความแหลมของเสียง่อะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่ก็เหมือนการ์ตูนบางเรื่องซึ่งแม่งแก่จนมีลูกมีเต้านู่นมันก็ยังใช้ผู้หญิงพากย์อยู่อย่างเช่นไอ้โงกุลอะไรพวกเนี้ย
อืม
เอาโงกุลเหรอ
มันก็ยังใช้ผู้หญิงพากย์นะ
อ้าวเหรอพี่
ใช่มึงลองไปฟัง
อ้าว
sound ภาษาญี่ปุ่นดูสิ
ฟังไม่ออกอ๋อหมายถึงว่าภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
ภาษาญี่ปุ่นสิ
อ๋อนึกว่าภาษาไทย
บ้า
ไม่แต่เราคุ้นกับภาษาไทยแหละเราก็เลยไม่ได้แกะ
เอ อโอ้โหเฮีย
เห็นไหมพี่ก็งอแงดิเหี้ยไม่ได้แล้วมันไม่ไหวนะอะไรเงี้ยคำเดียวสั้นๆแล้วไม่มองหน้าด้วยนะ
อืม
จูนแกพากย์เถอะฉันรู้แกพากย์ได้
นี
แค่นี้แหละคือมันเป็น
่ ความไว้ใจ
คำสั่งจากสวรรค์
เออ
มึงไม่ทำมึงออกจากทีมกูไป
เออแล้วพี่ก็บอกว่าไม่ออกออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก <laughs> นึกว่าพูดเยอะ
เปล่ากูครับกูแค่ครับ ก็ ได้ครับได้ครับเฮียอดตายนะอดตายนะสมัยก่อนอ่ะ
<laughs> ครับ ตอน ตอนนั้นน่ะที่พี่พากย์คือวันพีซก็ดังแล้วใช่ป่ะพี่
พี่ไม่รู้เลยพี่เอาง่ายๆนะด้วยความสัตย์จริงนี่ด้วยเกียรติลูกเสือเลยสัตว์ไม่รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้เลยจนวันหนึ่งที่แบบอยู่ดีๆบทเนี่ยเมื่อก่อนเวลาจะพากย์อีกห้องหนึ่งเนี่ยเขาจะมาวางไว้อย่างนี้เลยบทมีวันนี้
อ่า อืม
ปึ้งอย่างนี้เลยฮะ
มีเรื่องอะไรวันนี้มีเรื่องอะไรบ้างวะมีเรื่อง
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอครับ
วางไว้อย่างเงี้ย
อืม
มีเรื่องอะไรบ้างวะมีเรื่องอะไรบ้างวะอะไรอย่างงี้แล้วว่าเอ้ยเหี้ยแม่งอะไรว่าวันพีซเราก็ไปคิดถึงชุดชั้นในเฉยเลย
ขอดู
<laughs> อ
ไป
<laughs> อันนั้นมัน
๋อ
ชุดชั้นใน
วาโก้ป่ะ
ก็วันพีซวันพีซทูพีซ
วันพีชก็วันพีชทูพีชไง
อ๋อ
ไง มึงก็
อะไรไปวาโก้ได้ไงอะไปล็อกวาโก้ได้ไงอะ
อะไรอ่ะ เอ้ยมึงไปอย่างนั้นได้ยังไงกางเกงนงกางเกงในเสื้อนงเสื้อในได้ยังไง
<laughs>
ด้วยความสัตย์จริงอีกอย่างหนึ่งคือไม่เคยรู้จักตัวละครในนี้เลยแม้แต่ตัวเดียว
อืม
ในวันนั้น
ไม่รู้ด้วยว่าไอ้เฮียนี่แม่งคือพระเอก
ไม่รู้อีกต่างหาก ขีดหมดแม่งก็ขีดไปขีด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 ไป
<laughs> รู้ว่าเราพากย์ตัวที่ชื่อลูฟี่อะไรเงี้ยเว้ย
ใช่ใช่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรจนแบบมีเด็กๆมาถามอ่ะก็เป็นไม่ใช่เด็กจริงๆก็เป็นแบบรุ่นน้องที่มหาลัยพี่จูนพากย์หนังพี่จูนพากย์เคยพากย์การ์ตูนเรื่องนี้ไหมบอกวันพีซอ๋อวันพีซเหรอทำไมอ่ะพี่พากย์ตัวอะไรลูฟี่ว่ะบอกเฮ้ยจริงเหรอพี่เอ็งเฮียอะไรวะได้เหรอจริงเหรออะไรเงี้ยแบบ
อ่า ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
แบบยิ่งใหญ่เลยอะ
คือกูก็งงเลยไงไอ้การ์ตูนเรื่องนี้มันดังเหรอวะ
เออ
เอาเหี้ยก็ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
เหรอ
เอาพูดตามตรงไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยรู้เรื่องว่ามันดังจนหลังๆมามันจริงๆแล้วเนี่ยมันกระแสมันแรงมากในช่วงระยะเวลาประมาณ
เอ อๆๆ ใช่ครับ
4-5 ปีที่ผ่านมา
ใช่แรงมาก
โมเดลผมเต็มบ้านเลย พี่จุนมีคลั่งการ์ตูนไหมปกติก่อนจะเป็นนักพากย์มันต้องคลั่งการ์ตูนไหม
เออ มีไหม
สมัยเด็กเป็นคนชอบดูการ์ตูนติดไอ้ช่องเก้าการ์ตูนเลยติดน้าต่อยเลย
นั่นแหละ น้าต่อยเทมเบ้เห็นเปล่าผมบอกแล้ว
โอ้เขียนจดหมายมาด้วยเขียนจดหมายหาน้าต่อยเลยกูอ่ะสมัยก่อนเขียนจดหมายหาน้าต่อยเลยนะ
เหรอ <laughs> โอ้โฮ
วาดรูปด้วยนะโอ้วาดรูปไปด้วยนะ
ของจริง ของจริง
จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีตอบจดหมาย
อ่
คร
ตอนัท้าย
า
บๆใช่ๆ
ใช่ไหม ช่องเก้าการ์ตูนเมื่อก่อนยังไม่เป็นโมเดิร์นไนน์การ์ตูนเป็นช่องเก้าการ์ตูน
ใช่ยังเป็นช่อง9
สมัยพี่เด็กๆเนี่ยจะจบที่หน้ากากเสือเอาแล้ว
อืม
พอเพลงทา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 อันนี้คือจบหน้ากากเสือมาแล้วน้าต่อยจะมานั่ง
อา อาอืม อาๆๆครับ
แล้วก็จะโชว์ไอ้จดหมายใครจดหมายเด็กๆกูก็นั่งดูทุกอาทิตย์ไม่เคยมีจดหมายกูเลย
<laughs> ผมว่าแล้วคือตอนเปิดอะคือทุกคนน่ะนักพากย์เป็นพากย์การ์ตูนผมว่าน่าจะมีไอคอนเป็นน้าต๋อยอะไม่
น้าต่อย
ไอคอนใช่ไหมไอคอนและไอดอลด้วยเพราะว่าน้าต่อยเนี่ยคือต้องขออนุญาตพูดถึงน้าต่อยด้วยนะครับถ้าน้าต่อยดู
เนาะ
แม่นอบน้อมอะพี่นอบน้อมอยู่
อยู่นะครับ เอาก็ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คือน้าต่อยเนี่ยเป็นบุคคลที่พี่ต้องใช้คำว่าพี่เดินตามทางเขาเลยนะเพราะว่าด้วยทัศนคติด้วยความคิดอะไรบางอย่างซึ่งเขาสอนยิ่งกว่าสอนภาคเพราะเรา
อา เคยเจอไหมพี่เคยเจอใช่ไหม
เคยทำงานด้วยกัน
อ๋อ
สนิทกับน้าต่อยและเคารพนบนอบแกเป็นอย่างดี
อืม
แกก็รักใคร่เอ็นดูพี่เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันคือมันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยคือแม่งสงสัยว่าเราก็สงสัยมานานแล้วไอ้เหี้ยอุลตร้าแมนสัตว์ประหลาดมันต้อง
ครับ
จะแม่งพูดได้แล้วไอ้เหี้ยบ้าแล้วก็ดูด้วยความหงุดหงิดจนวันหนึ่งเราเป็นนักพากย์ไอ้เหี้ยมันสัตว์ประหลาดมันไม่ควรจะพูดได้สิวะ
อาๆๆ <laughs> อือฮึ
เหี้ยมันจะต้องแบบคือเหมือนเราจะต้องเอาแบบรสชาติของเขาไว้
อาๆๆๆอ๋อ
เราต้องเสพรสชาติของเขาโดยไม่มีการปรุงแต่งไม่ต้องพากย์ดิอุลตร้าแมนก็แช่ชั่วแช่เหี้ยอะไรของแม่งก็ปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่นกันใหญ่เลยตอนนั้นพากย์ที่บ้านน้าต่อยด้วยสมัยแรกๆมันก็คาใจวันหนึ่งก็เลยมีโอกาสได้ถามน้าต่อยว่าน้าต่อยครับทำไมไอสัตว์ประหลาดเนี่ยทำไมน้าต่อยต้องไปเล่นมันต้องพูดด้วย
ไม่ต้องพากย์อา อาๆๆอา <laughs> เออๆๆ
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ น้าต่อยก็ตอบว่าจูนดูสิดูจอสิดูภาพสิว่ามันรุนแรงขนาดไหน
อ๋อ
อุลตร้าแมนมันทำอะไรกับไอสัตว์ประหลาดบ้างยิงระเบิด
อา
ตัวระเบิดบ้างเอามือสับคอขาดบ้างแขนขาดบ้างนู่นนี่นั่น
อา อา
เราพยายามต้องลดความรุนแรงตรงนี้ลงเพื่อที่ให้เด็กๆที่ดูแล้วเนี่ยดูมันเป็นการแสดงเป็นของเล่น
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ไปทำตามแล้วก็บอกว่าสมัยนั้นเนี่ยเรื่องไอ้ VCD มันเริ่มมาหนักเลย
อืม
ใครก็เดินไปซื้อหาได้ตามตลาดนัดทั่วไปแผ่นละ 10 บาท20
อืม
บาทถูกไหม
อืม
แล้วเด็กๆเนี่ยก็จะถูกเลี้ยงดูโดย VCD สมัยก่อนนะมันยัง
อา
อืม
ไม่มีเกมไอ้พวกนี้นะยังไม่จะเล่นเกมคุณต้องไปเล่นตามร้านซึ่งต้องเด็กโตหน่อย
อายังๆๆๆ อาใช่พี่
แต่เด็กเล็กๆเนี่ยก็จะถูกเลี้ยงดูโดย VCD
วิดีโอ VCD วิดีโอแล้วแต่
VCD DVD ไม่มีปัญญาเพราะมันแพง
โอ๊ยแพงครับ
แกก็บอกว่าอย่างนี้เราก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเพราะเราผลิตสื่อเพื่อให้เด็กๆดูเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตรงนี้เราต้องยอมทรยศ
อ๋อเออๆ อา
กับไอ้สิ่งที่มันเป็น
เป็นมาอยู่แล้ว
ต้องบิดเบือนมันหน่อยเพื่อลดความรุนแรงของมันลงให้เข้ากับบริบทของสังคมไทย
อื ม อืม ดูเป็นสนุกอะไม่ใช่ไปเตะเพื่อน
สมัยพี่เด็กๆนี่แม่งดูแล้วทำตามไงกระโดดจากหลังคาเป็นไงแข้งขาหักไอ้สัตว์กระโดดถีบเพื่อนไปไงไอ้เหี้ยล้มหัวหงายฟาดแตก
<laughs> เออแม่งอย่างนั้นเลยนะ
จริงๆเมื่อก่อนมันเด็ก
ยิ่งตอนมวยปั้มอ่ะ
มันดูเป็นเรื่องจริงจังไงเฮ้ยมึงต้องเป็นสัตว์ประหลาดกูต้องเป็นพระเอกไอสัตว์บางทีพระเอกโดนต่อยนะ
เออ ใช่ ใช่
ไอสัตว์
โดน <laughs> ตอนแรกอ่ะพี่ได้หา
โดนนะโดนนะ
character มาหรือว่าใช้เสียงนี้เลย
คือเราใช้อย่างนี้เพราะว่าเราเกาะตาม sound ที่เขาให้มาก่อน
อ๋อ
หลักเขาให้มาแบบนี้เรารู้แล้วว่าเป็นผู้หญิงให้มาแล้วเราดู character ของไอตัวลูฟี่เนี่ยคือมันก็เติบโตไปตาม
ไทม์ไลน์ของมันอ่ะ
จำนวนตอนของมัน
อืม
ตอนแรกๆมันก็ยังไปดูเด็กๆอยู่ดูใสๆดูติงต้องมันจะเริ่มเข้มข้นเรื่อยๆมันมีคือมันเป็นตัวละครที่มีการเจริญเติบโต
อ่า
ไม่ใช่เหมือนอีโคนัน
ไอคนนั้นมันจะอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
ไอเด็กเฮียนะไม่เคยโตไอ
อืม
<laughs>
ชินจังก็ไม่เคยโต
ชินจังแม่งก็ไม่เคยโตก็ยังเปิดกระโปรงแม่มันอยู่อย่างนั้น
เออ เอออะไรพวกเนี้ย
อะไรอย่างนั้น
อ๋อมันก็มีความเข้มข้นของมันเนี่ยพี่
ใช่มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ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 
โทษทีผมมาเห็นอันเนี้ยมาร์คไรเดอร์ใช่ป่ะอันนี้คือพี่พากย์สามตัวเลยเหรอ
ใช่
เอาเหรอ
เออแล้วพี่แยกไงอ่ะ
ก็ตามวัยไงแล้วก็บิดเสียงไปตัวนี้อันนี้
บิดเสียงเหรอ
อ่าเท
ไอ้เทสเซอร์เนี่ยมันหนุ่มไอ้ผมยาวเมื่อกี้ใช่ไหมมันก็พระเอกก็หล่อๆหน่อยไอ้ตัวนี้ไอ้คาลิเบอร์มันเป็นอายุเยอะละประมาณหนุ่มใหญ่กลางคนเราก็
ส ไอพระเอกใช่ไหม
อืม
กดเสียงลงมาต่ำไอ้ได้จริงนี่คือตัวคาลิเบอร์นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าในภาคคนอันนี้ในภาคที่แปลงร่างแล้ว
อ๋
อืม
ก็แค่นั้นเอง
อ
ผมเพิ่งนึกได้พี่จูอาจจะต้องเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆเราฟังไปวันหนึ่งเราเกิดจะได้พากย์วันพีซแล้วแต่โทรมากูไม่รับ
อ่า
<laughs> ไปง่ายๆอย่างนี้เลย
สมน้ำหน้ามึง ว่าสมน้ำหน้ามึงอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่
ไม่กูให้คนโทรแล้วกูให้คนโทรแล้ว
ผม จะพากย์เป็นตัวไหนสมมติถ้าผมได้พากย์อะ
มันต้องมีสักตัวนะไอสัตว์จริง
อ๋อคือให้พวกผมมาแจมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ในสแตมปีดไงตอนนู้นเมื่อประมาณ2
หรอ
ปีที่แล้วกูบอกให้เขานั่นเลยเฮ้ยให้เด็กนั่นเลยโทรหามึงเลยโทรหาช่องมึงก็บอกมึงไม่รับเอาไม่รับก็เอาไป
หรอ
อดได้สัตว์อด
<laughs> ยังไม่รับ
มึงไม่รับเอง
ทำไมมึงไม่รับไม่งั้นเข้าวงการเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันโหจริงๆถ้าแบบว่าลองพากย์สดเนี่ยเสียงเราไปอยู่นั้นแม่งเหี้ยเลยนั่นน่ะ
อืม เออมันเหมือนแบบมันไม่ซิงกับภาพก็มันก็จะรู้สึกใช่ไหมพี่
คือถ้ามันไม่กลืนไปกับ character ของตัวละครเนี่ยมันก็จะ ลำบากหน่อยคุณต้องทำยังไงก็ได้อะให้คนเขาเชื่อว่าไอ้ตัวเนี้ยมันพูดแบบนี้
อืม
อืม
เอ๊ะ
เออไม่ใช่เลยเฮ้ย
<laughs> โอ้ยเหี้ยแค่เอ๋เดียว พี่สมมติคุยกันสองตัว
สมมตินะเคนโตะกันเลยอันนี้ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนี้นะ
ไม่ต้องไม่ได้สนใจ
ดีกับเลวไอ้ตัวดีบอกว่าผมไม่เป็นไรจริงๆครับตัวเลวนะไอ้ตัวคันนี้เป็นตัวเลวถ้านายไม่ได้ฝืนทำเป็นเก่งอยู่ไม่ได้มันก็ดีอะไรเงี้ยถ้าต่อเนื่องกันเคนโตะคุณเขาเก่งออกผมดูฝืนอยู่เหรอไม่เป็นไรจริงๆฮะเอาเถอะนะอย่าฝืนนักละนายนอกจากเรื่องคาลิเบอร์แล้วยังมีเมกิโดะอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเมื่อกี้ที่เรายืนดูประโยคประมาณนี้ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยฟินว่ะ เฮ้ยพี่มันมีนี่ไหมสักตอนหนึ่งถ้าแบบว่าพี่พากย์เป็นตัวโกงแล้วผมพากย์เป็นตัวร้ายอะไรเงี้ยเปิดพากย์ได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจไม่ได้เพราะขี้เกียจ
เนี่ย
อ่ะดูดิ
ลูฟี่โคตรกวนตีนเลย
ก็ขี้เกียจไม่จริงๆไอ้เหี้ย
โดนลิขสิทธิ์เหรอ
คือมันจะโดนเรื่อง
โดน
แล้วถ้าแบบว่าเป็นตัวที่แบบว่าปล่อยไปแล้วอ่ะ
นั้น ไม่ได้
ไม่ได้เลยฮะ
ใช่ไอ้เหี้ยนี่แม่งลิขสิทธิ์เข้มข้นมาก
โหแม่ง ตีเหนียวอ่ะ
ที่เหนียวอ่ะที่เหนียวอ่ะ
โหตีเหนียวอ่ะ
จริงมึงต้องไปแบบไอ้ช่องที่มันไม่แสวงหากำไรไม่แสวงหารายได้อะไรอย่างนั้นมันถึงจะทำได้
อืม
อ๋อ
แต่อย่างกูเนี่ยมาถ่าย
ทรัพย์สินทางปัญญา
ถ้ามาถ่ายกูอย่างเงี้ยกูเป็นคนพากย์อยู่แล้วใช่ไหมเรา
ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนอื่นแล้วก็เอาเปิดหนังมาทำเล่นกันเงี้ย
โดนเพราะว่ามัน
โดนเพราะเราไม่ได้ขออนุญาตเขา
แล้วก็อย่างหนึ่งคือเนี่ยอันนี้เป็นความรู้เลยนะจริงๆแล้วมันผิดกฎผิดกฎหมายด้วยแหละถ้าเขา
อืม
ใช่
จะเอานะใช่ไหมแต่ว่าโอเคมันก็บางทีภาคนรกภาคอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ในนั้นก็ถือว่า
ใช่เขาเอาได้ จริงๆเขาเอาก็เอาได้
แต่ว่าเขาไม่เอา
เขาไม่เอาเขาไม่อยากจะวุ่นวายเขาไม่อยากจะเล่นงาน
ก็ถือว่าเป็นสีสันในโซเชียลไปแล้วกัน
อืม
แล้วมันฝึกกันได้ไหมพี่การพากย์อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฝึกดิต้องฝึกได้แต่ต้องใช้เวลา
แล้วเสียงปกติเราจะรู้ได้ไงว่าเราเหมาะกับการพากย์หรือไม่เหมาะอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วอ่ะเราใช้เสียงเราในศาสตร์ทางด้านเนี้ยการให้เสียงเนี่ยมันทำได้หมดแหละแต่ว่ามันจะไปเหมาะกับอะไรถ้าให้พี่พูดตรงๆอีฟก็ไม่เหมาะกับการพากย์หนังเพราะด้วยเนื้อเสียงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบิดไปให้รู้สึกฟังแล้วมันน่า
อืม อืม เออ
อืม
ฟังได้
เออคือแม่งบิดแต่ต้องบิดธรรมชาติอีกนะ
อ๋อ ใช่ต้องบิดให้ธรรมชาติด้วย
ถ้าพวกผมอยากเป็นนักพากย์เนี่ยรายละเอียดเนี่ยมัน
เออเพราะว่ามีน้องๆอ่ะรุ่นใหม่อ่ะ
ต้อง
โหลดหนังเลยโหลดหนังมาแล้วก็พิมพ์ว่าใช้เพื่อการฝึกพากย์เท่านั้นซีนสั้นๆปุ๊บลงเสียงไป
อ๋อ อ๋อ
โพสโซเชียล
อ่า
เดี๋ยวคนเขาเห็นเองถ้าดีจริง
อ๋อ อ่าเปรียบดังศิลปินเลยนะถ้ามันโผล่มาเนี่ยคือจบเลยยังไงคนก็ติดต่อมาแน่ๆ
ก็เป็นนักพากย์ คุณอยากจะเป็นศิลปินไส้แห้งที่เขียนภาพไปเรื่อยๆตามข้างถนนหรือคุณอยากจะเป็นแบบอาจารย์เฉลิม
นะครับ อืม เฉลิมชัย
หรือจะเป็นแบบอาจารย์ถวัลย์
อ่าครับ
คือถ้าตามหลักเบสิกเบื้องต้นเนี่ยใช้เสียงเราเองแล้วก็อ่านหนังสือให้ชัดเจนควบกล้ำต้องได้
เอาพี่จุงก็ต้องฝึกอ่านหนังสือ
อ๋อ
ฝึก
ฝึก
ตอนนี้
ต้องอ่านให้เร็ว
พ่อแม่ไม่อยู่อาจารย์
เร็วด้วยช้าได้เร็วได้โอ้
พ่อปู่ก็เอาไม่อยู่เพิ่งมาบ่นกับผมเนี่ยเมื่อตอน
โอ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ย
อะไรเงี้ยโอ้ยสัตว์
เรื่องเหี้ย เรื่องเหี้ยอ้นอย่างเดียวเลย ยิบหายชีวิต
ทำไมไม่กลับบ้านวะแต่ใช้เงินเก่งมากเลยทำไมวะเฮ้ยมีปัญหาอะไรปะวะ
ลูฟี่วะ ไอ้สัตว์มันเหมือนพูดเรื่องกูอยู่เลยอ๋อลูฟี่
ไม่ใช่มันเป็นหนังญี่ปุ่นมันเป็นหนังญี่ปุ่นพี่รถสองสามคันเนี่ยเอาออกมาไม่ได้สักคันหนึ่ง
อ่า
เฮ้ย
แล้วมาบ่นว่าไม่เหลืออะไรแล้วโอ้โหบอกว่ามึงอยู่ข้างกูนะ
เฮ้ย
พี่จูนฝากช่องเลยดิ
ครับฝากช่อง Easy June ด้วยนะครับช่องเล็กๆดูเพลินๆสบายๆอาจจะมีคำหยาบมากมายแต่ว่าก็เปลี่ยนไปด้วยสาระนะครับ
นี่ส่วนใหญ่เป็น vlog เที่ยวหรือว่ายังไงพี่
อยากทำอะไรก็ทำใช้คำนี้เลยจริงๆไม่มี
อ๋อ แต่ส่วนใหญ่ก็ไปกินเหล้าแหละ เด็กน้องๆดูได้
เด็กๆดูได้
แต่ก็มีเหล้ามีเบียร์ด้วย
ไม่มี
อ๋อ
ไอ้นี่พยายามจะให้มีให้ได้
พี่จูนมีพากย์หนังบ้างไหมก่อนจากอยากรู้
มีครับในช่อง3ก็เป็นซีรีส์จีนทั้งหลายแหล่แล้วก็เมื่อก่อนเคยอยู่พันธมิตร
อ๋อ
เอ้ยพี่เป็นเสียงตัวไหนอะ
เรื่องแรกที่พี่พากย์วิ่งสู้ฟัด5เหิน
โอ้โห
ต้องเป็น
สู้ฟัดอ่ะ
ผมนี่สายตก
เสียงจุกจิกไหมเนี่ยอันนี้หรือว่าตัวเพื่อนพระเอกป่ะคุ้นๆว่ะ
ฮะ ก็คือเป็นตัวพระเอกหนุ่มเสียถิงฟงในเหินสู้ฟัดอ่ะนะวิ่งสู้ฟัด5
อ๋อขอล่าสุดได้ไหมขอล่าสุดได้ไหม
Netflix Squid Game ไง
Squid Game ก็พี่เหรอ
เฮ้ย
Squid Game พี่พากย์ไอตัวเร็วๆไอ้ด็อกซูอ่ะที่มันมีงูอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โหเซอร์ไพรส์อีกแล้วอ่ะไม่น่าเชื่อนะ
ไฟเรื่องอะไร
ขอสักประโยคได้ไหมพี่
คนแบบ
เดี๋ยวกูถีบหน้าแม่งเลย
เฮ้ยอันนี้ในเรื่องมั้ยเนี่ย ไปแล้วพี่จูนฝาก
นี่ครับ
ยินดี
ด้วยนะครับ Easy June นะครับผมใน
ครับผม
YouTube แล้วกันใครอยากฟินนั่งฟังเสียงเหมือนลูฟี่อ่ะเขาคงไม่ได้ทำเสียงลูฟี่ทั้งวันหรอก <laughs> ว่า
คนบ้าไอ้เหี้ย
ผมแล้วก็ฝากผลงานแกแหละถ้าได้ยินเสียงประมาณนี้ตัวป้างานก็ไม่ต้องติดต่อเข้ามาเยอะแล้วเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว
ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ผู้ศรัทธานะครับ
แล้วก็เวลาไปเจอแกที่ไหนอย่าไปให้แกพากย์ให้ฟังนะ
เออ
มันนอกเวลางาน
ไม่ใช่เพราะว่าแกเมา
ใช่
เวลาเมาแกโวยวายพวกร้านลาบอะไรใหญ่ไปรับกันนะ
พอกินเหล้าโซดา ใช่ป่ะเหล้าโซดาแล้วคอมัน
โวยวายโอ้ยโวยวาย
นี่พวกมึง
บาดไง
เสียหมดอะ
จะไปกันอีกไกลไหม
<laughs> ไปแล้วพี่ไปแล้วสวัสดีพี่ไปแล้ว
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีไอสัตว์